วันนี้แอดอยากให้มีปรากฏการณ์หักปากกาเซียนเกิดขึ้นกันอีกครั้งค่ะ เมื่อสาวไทยของเราเจอพี่ใหญ่แห่งเอเชียอย่างจีนค่ะ สาวไทยของเราจะต้านไหวไหมจะหักปากกาเซียนแบบตอนแข่งกับโปแลนด์ตอนคัดโอลิมปิกหรือไม่ มาลุ้นกันค่ะ เอเชียนเกม 2022 ณ กรุงหางโจวประเทศจีนค่ะ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศแล้ว วันนี้ค่ะ 6 ตุลาคม 2566 ไทยเราจะพบกับทีมชาติจีนค่ะ ในรอบรองชนะเลิศ เวลา 18 นาฬิกาค่ะ ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV และ AIS Play ค่ะ หากใครชนะในแมตช์นี้ก็จะเข้ารอบชิงชนะเลิศทันทีค่ะ เพื่อไปคว้าเหรียญทองเอเชียนเกม ซึ่งจะไปไขว้กับคู่ชนะระหว่างญี่ปุ่นและเวียดนามค่ะ ส่วนทีมแพ้ก็จะแข่งขันชิงอันดับ 3 ชิงเหรียญทองแดง ซึ่งทั้งหมดจะแข่งในวันพรุ่งนี้ค่ะ สาวไทยของเราค่ะจบอันดับ 2 ของกลุ่ม F หลังพ่ายให้กับญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ค่ะ 3-0 เซตไทยเราจะไขว้กับที่ 1 ของกลุ่ม E ค่ะ นั่นคือจีนพี่ใหญ่แห่งเอเชียค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ เอาชนะเวียดนามมา 3-0 เซตเหมือนกันค่ะ สาวไทยของเราเคยเอาชนะกับจีนชุดใหญ่ชุดนี้มาแล้วค่ะ เมื่อ VNL 2022 นัดนั้นปากกาเซียนหักกันเป็นแถวๆค่ะ แถมสาวไทยของเราก็ได้เลื่อนขั้นเป็นลูกรัก FIVB แบบเต็มตัวด้วยค่ะ จีนชุดใหญ่ชุดนี้ดีกรีอันดับ 6 ของโลกและอันดับ 1 ของเอเชีย มีตัวผู้เล่นที่ตัวสูงใหญ่อย่างกัปตันหยวนซินเย่ค่ะ รวมทั้งหัวเสาสายพิฆาตอย่างหลี่ยิงหญิง และบีหลังอย่างกงเซียนหยูค่ะ แน่นอนค่ะว่าการมาเล่นในเอเชียนเกมในครั้งนี้ เป้าหมายของจีนคือเหรียญทองเท่านั้นค่ะ เพื่อกู้ชื่อเสียงหลังพลาดตั๋วโอลิมปิกในรอบคัดเลือกค่ะ ส่วนสาวไทยของเราก็ต้องการเหรียญทองด้วยเช่นกันค่ะ เพื่อเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ การพบกันของไทยและจีนค่ะ สร้างความกดดันให้สาวไทยไม่น้อยเลยค่ะ เพราะไทยเราจะต้องแข่งขันกับเจ้าภาพจีนที่เต็มไปด้วยเสียงเชียร์นับพันๆคนค่ะ และดีกรีระดับโลกที่เหนือกว่าสาวไทย สาวไทยของเราก็ชอบพลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสเหมือนกันค่ะ ดูอย่างหลายครั้งที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่ล้มตุรกีและโปแลนด์คาบ้าน จนทำเจ้าบ้านเงียบกริบกันเป็นแถวๆค่ะ วันนี้สาวไทยของเราจะเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้หรือไม่ และจะทำให้เจ้าภาพเสียงเงียบกริบเหมือนที่ผ่านมาได้หรือไม่ เรามาเชียร์กันค่ะ สาวไทยของเราจะสวมเสื้อสีน้ำเงินลงทำการแข่งขันค่ะ ส่วนจีนพี่ใหญ่ของเราก็ใส่เสื้อสีแดงสีมงคลของเขาค่ะ ลงทำการแข่งขัน ทางด้านโค้ชไคบิน โค้ชหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติจีนค่ะได้ออกมาเปิดเผยว่า ทีมชาติไทยเป็นศัตรูตัวฉกาจของทีมชาติจีนเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะเขาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงครั้งแรกเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วค่ะ เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาต้องถูกไล่ออกจากการเป็นโค้ชนั่นเพราะว่า เขาพ่ายให้กับทีมชาติไทยค่ะ ในการแข่งขันระดับเอเชีย แอดว่านะคะโค้ชไข่บินแกไม่ประมาททีมไทยในวันนี้เด็ดขาดค่ะ เพราะว่าแกมีประสบการณ์ร้ายๆเกี่ยวกับทีมชาติไทยมาแล้ว เพราะฉะนั้นสาวไทยของเราค่ะ สู้ให้เต็มที่ค่ะ ไม่ต้องกดดันนะคะ ปล่อยความกดดันทั้งหมดให้อยู่กับจีนเจ้าภาพเอเชียนเกมครั้งนี้ละกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเราค่ะ ให้ชนะจีนให้วันนี้ให้ได้ค่ะ เพื่อทะลุผ่านไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศคว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศไทยค่ะ ใครฟังมาถึงตอนนี้แอดกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ